สวัสดีครับ ผมสปินซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์ครับวันนี้กลับมาเจอกันวันจันทร์ที่ 12 กันยายนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะ 2 คู่นะครับในเซเรียอาอิตาลีก็กินเต็มสบายใจทั้ง 2 คู่นะครับโบโลญญาและซาแลนิตาน่านะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่ในศึกซูเปอร์ลีกตุรกีและออลสเวนคานสวีเดนอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ LINE @Tiger 999กันได้นะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอาดานาเดมีสปอร์เปิดบ้านพบกับแทบซอนสปอร์ผลงานของเจ้าบ้านในช่วง 2 ซีซั่นหลังสุดทำได้ดีขึ้นมาเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ได้เปรียบความเป็นเจ้าถิ่นรวมถึงสภาพร่างกายที่พักมามากกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าอาดานาเดมีสปอร์เนี่ยยามเล่นเกมใหญ่พวกเขายังไม่นิ่งนะครับและแนวรุกชุดนี้ลดความดุดันลงไปวันครับรับมือกับทางแทบซอนสปอร์นะครับซึ่งผลงานช่วงนี้อาจจะไม่นิ่งนะครับแล้วก็สภาพร่างกายอ่อนล้ามากกว่านะครับแต่เกมแบบนี้ครับผมมองว่าพวกเขาเนี่ยยังเป็นบอลที่มีความเขี้ยวแน่นอนสูงกว่าและที่เด็ดจังหวะโต้กลับจากพวกมามูดเทเซเกยูซุฟยาซิซีและมักซี่โกเมสเนี่ยถือว่าหวังผลได้มากขึ้นกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับอาดาน่าเดมีสปอร์เป็นต่อที่ 0.25 นะครับผมมองว่าสูสีเป็นบอล3หน้าแน่เชียร์2หน้าของทางทีมเยือนแชมป์เก่าทับซอนสปอร์วันนี้จะมี1แต้มติดมือกลับออกไปได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางทับซอนสปอร์นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลออลสเวนคานสวีเดนนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเขามาเปิดบ้านพบกับฮาเคนทั้ง2ทีมเกตบอลชื่อชั้นแฟรสติเก่ายามเจอกันถือว่าสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับโดยเขามาตอนนี้พวกเขามีรุ้นเวทียุโรปนะครับและผลงานในบ้านแกร่งเป็นอย่างยิ่งลงเล่นมา 11 เกมในบ้านพวกเขาชนะถึง 8 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับวันนี้ครับรับมือกับทางจ่าฝูงครับฮาเคนซึ่งฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดเจาะลึกลงไปช่วงหลังเนี่ยพวกเขาเริ่มเล่นแบบกดดันตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็เกมนอกบ้านกับเกมรับเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดอยู่กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ฮักเคนนะครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.25 นะครับผมมองว่าคู่นี้จะเป็นบอลที่สูสีบอลทันกันอีกคู่แน่เชียร์2หน้าของทางบอลรองนะครับเชื่อว่าเขามาวันนี้จะมี1แต้มติดมือในบ้านได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางเขามานะครับสวัสดีครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์ทับซอนสปอร์และเชียร์เขามานะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ